ค่ะขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานและท่านสมาชิกวุฒิสภาค่ะดิฉันนางพรพิมลสำริดผ่อง ผู้แทนสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาในฐานะกรรมาธิการค่ะคือในส่วนของมาตรารักษาการที่กำหนดผู้รักษาการตามกฎหมายในกฎหมายทั้งสี่ฉบับที่ไม่ได้กำหนดให้มีผู้รักษาการนะคะก็เนื่องจากว่าในส่วนพระราชบัญญัตินี้เป็นการแก้ไขเพิ่มเติมและไม่ได้มีบทบัญญัติซึ่งเป็นมาตราเฉพาะที่เรียกว่าบทบัญญัติเอกเทศนะคะอย่างเช่นกรณีที่อาจจะมีการรองรับกฎหมายลำดับรองหรือการดำเนินการที่เคยทำตามกฎหมายเดิมอยู่ขึ้นเป็นมาตราใหม่ต่างหากฉะนั้นในส่วนของการแก้ไขเพิ่มเติมครั้งนี้จึงไม่มีเรื่องที่จะต้องให้มีรัฐมนตรีผู้รักษาการต้องดำเนินการ เพิ่มเติมให้เป็นไปตามร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ค่ะจึงไม่ได้กำหนดมาตรารักษาการขึ้นค่ะ ในส่วนของผู้รักษาการก็ยังคงเป็นกฎหมายเดิมเอ่อเป็นผู้รักษาการท่านเดิมตามกฎหมายเดิมค่ะขอบพระคุณค่ะ